ตัวใหญ่
ร้อยหนึ่ง
ถ้าตัวใหญ่
ยิงตัวใหญ่นี่ยังไง
ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
อ่ามันกำลังขึ้นเราต้องเรามาถึงเกมอะไร
ร้อยหนึ่ง
เกมยิงกระป๋อง
อ่าหลังจากที่เราไปที่คลิปพี่จินนะ
ที่พี่ชินใช่
เออเราไปเปรี้ยวพี่จินแล้ว
อ่า
ตอนนี้ช่องตัวเองแล้ว
ตัวใหญ่ว่าจะได้เปล่าร้อยหนึ่งตัวใหญ่เลยนะ
นี่ร้อยหนึ่งแรกหนึ่งตัวใหญ่นะหนึ่งร้อยบาท
ใช่
เปรี้ยวอยู่นี่
เปรี้ยวเปรี้ยวช่วงนี้เปรี้ยว
อ่าเดี๋ยวจะดูสิ
ไม่ต้องไปพูดท่อทำเพลงไม่เปิดช่องด้วย
เออ
อ่า
ไม่เปิดแล้ว เอาละครับ
เอาละครับ
ไม่พูดทำทำเพลง
ถ้าพี่ชาร์ปได้นี่พระเอกเลยนะ
เออรอเลย
รอเลยอ่ะ
บอกแล้วมาช่องตัวเองทีไรเนี่ย
เละทุกที เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอได้นะ
เหลือเหลือดอกเดียว
เป็นไง
ฟันหลอ โดนสแปร์ลงไม่หมดหมดแล้วหมดแล้วครับ หมดแล้ว
<laughs>
แม่
ดีไหมครับพ่อค้าครับดีไหมฮะ ลูกค้าอย่างนี้ดีไหม ลูกค้ายิงอย่างนี้ดีไหมดี <laughs> ความมั่นใจหดหายนะทุกคน
ดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองซ้อมสักยี่สิบบาท ยี่สิบบาทกลับไปยี่สิบ ไปยี่สิบ หดหายกลับไปยี่สิบบาทเหมือนเดิม
สะใจว่ะ
แน่ เรามันห้าวไงอยู่ช่องเขานี่ได้อยู่ช่องเรานี่โอ้โห เดียวช่องเขา
แหมพอห้าวมาช่องตัวเองจะเอาร้อย
น่า